ไปเฮ็ดงานเขาบางคือสาจะเศร้า
ให้เขาน้ำลายไหลนะ
บอกว่า
โอ้ยมันบ่เป็นหยังดอก
แซ่บ
ว่าข่อยบ่เอาหลายคน เจ้าเข้าใจบ่ข่อยบ่เอาหลายคน
ไปบอกเขาแล้วว่าไปสาจะเศร้า
ไปสาเชิงเทราบ่ไปเจ้าก็บอกโลดว่าข่อยบ่เอาหลายคน
บอกพี่มึงไปสาเชิงเทราก็จริงอยู่แต่ว่ามึงแวะมากินของ นี่อยู่บ้านกูดินี่
แกเที่ยวมาถามเว้ยไปซื้อเนื้อติดมันอยู่แถวบ้านเฮาบัดมันคิดอีกราคาหนึ่งเลย
อืม
เนื้อติดมันอีกคิดอีกราคาหนึ่งเลย จังไรแท้เลยผมว่า
ทางบ้านนำนะครับมีไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องไปเบิ่งทางบ้านกันนำนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาบอกอีกจากก่อนรับครับพี่น้อง
โอ้วางวางมาลงเลยสิ
เฮ็ดอีหยัง
ไปว่าสิพริกเนาะ
มึงก็บอกไอ้จังสัตว์จังไหนคือบ่จับเหล็กพลิกไปพลิกมาไอ้นี่แหม
ฮะ
ไอ้แนวย่างนี่แหมตอนในมือมึงนี่แหมมึงบ่ต้องจับ
เออ
เฮ็ดจังซี่มานี่นี่พลิกปั๊บนี่ปั๊บ
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋
เนี่ยกูต้องสอน
มันก็เฮ็ดได้อยู่ว่าหามันหลุดฟ้อง
นั่นละเฮ็ดจังซี่มึงบ่ต้องไปพลิกไปพลิกมาแบบนั้น
โอ้ยมันบ่มีนิดโอ้ยบางกันอีดบางล่างไปบ้านพ่อยังหม่ำซะบ่ล่ะ
เออ
เฮ็ดลาบใส่กัน
ไปนั่นเด้ไปบ้านหมอกไผ่อ่ะ ไปบ้านหมอกไผ่
ถามว่านี่แหละแซ่บแล้วมึงเห็นบ่แซ่บกูสิถามมึงตายมื้อนี้แล้ว
เออ
ทำเลยทำเลย
ถ้าใส่อะไรมั่งล่ะ
ใส่ไป
โอ้ยผมบ่ได้เลยครับ
บ่ผมแปลตายเลย
โอ้ผมบ่ค่อยเท่าไหร่
กินได้บ่ได้ก็ต้องกิน
มันบ่มันบ่ไปหมอนมันบ่จะผม เมื่อเขาคือกลับบ้านเดี๋ยวไปหมอน
กลับอีกแล้วสิ
โอ้ยหยุดหลายมื้อเนาะ
ยังกินหอดแต่สิ่ง
อ๋อเป็นอะไรกินวะเนาะ
ว้ายมึงเบิ่งกูย่างกูย่างพ่อหวานๆนี่ดิ
เออเอาออกซะตรงนี้
พอแล้วแล้วพี่มัน
ลุกแล้วก็เอาออก